สวัสดีครับพี่น้องก็อยู่ที่ คอกงัวคอกแพะของแม่บุญยั่งนะครับพี่น้อง อยู่คลองสี่คลองหลวงนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ กะเราบ่ทันได้เปิดดอกนะครับพี่น้อง แม่ผสม KF ไปได้2 เดือนกว่าแล้วนะพี่น้อง KF 31หรือ KF 68นี่แหละบ่าวม็อบจำบ่ได้นะครับ แล้วก็มีลูกสาวนะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเว้า อัปเดตเรื่องงัวนะพี่น้องราคางัวช่วงนี้ถือว่า ราคาลงนะครับพี่น้องสำหรับงัว เกรดกลางๆที่บ่แม่นงัวงามนะครับ เป็นงัว เนื้อหรืองัวทั่วไปนะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ น่าซื้องัวเลี้ยงนะครับเพราะว่างัวถูกเนี่ย เฮาเป็นช่วงที่เฮาต้องเลี้ยงนะครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงบ่โดนเฮาก็ได้กำไรนะครับ บ่แม่นยามกระแสมายาม เห็นเขาเลี้ยงเห็นเขาขายแพงก็อยาก ซื้อมาเลี้ยงนะครับ ผู้ใดซื้อตอนงัวแพงซื้อตอนเป็นกระแสหลายๆนะพี่น้องขาดทุนนะครับ เลี้ยง 2-3 ปีคันคนเบิ่งงัวบ่เป็นซื้องัวบ่เป็นเนี่ย 2-3 ปีส่วนสิได้กำไรนะครับเผลอๆบางคนอาจจะยังบ่ได้กำไรนะครับ คันคิดค่าแรงเข้าไปนะครับต้นทุนเข้าไปอีกนะครับ ก็บ่ได้ได้กำไรง่ายนะครับ แต่คันผู้ใดซื้อช่วงนี้นะพี่น้อง เลี้ยงปีเนี่ยผมว่ามีกำไรแน่นอนนะครับเพราะว่างัวถูกนะครับช่วงนี้นะครับ เหตุผลเป็นหยังคือถูกนะครับ คนซื้อไว้หลายแล้วนะพี่น้องมีแต่คนขายบ่มีคนซื้อนะครับ อีกอย่างราคาเนื้อ บ่แม่นราคาเนื้อตามเขียงเนื้อที่เขาขายเป็นกิโลเลยนะครับอันนั้นยังบ่ทันลงเที่ยแต่ว่างัวเนื้อนี่ลงนะครับพี่น้อง ผมก็งงคือกันนะครับเนื้อราคาส่ำเก่านะครับแต่ว่างัวเนื้อที่จะไปเฮ็ดเนื้อเนี่ยลงนะครับ ก็น่าจะเป็น ตลาดต่างประเทศนะพี่น้อง บ่ทันเปิดนะครับ ปิดประเทศอยู่นะครับพ่อค้าต่างประเทศนะครับเวียดนามจีนนะครับยัง บ่ทันมีการซื้อขายหรือเข้ามาซื้อมาขายกันในเมืองไทยนะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้มีแต่ผู้ขายนะพี่น้องบ่มีผู้ซื้อนะครับ อีกอย่าง งัว คนอยากเลี้ยงเนี่ยซื้อเลี้ยงหลายแล้วนะครับเขาซื้อช่วงใดนะพี่น้องช่วงเป็นโควิดใหม่ๆนะครับ ตอนก่อนเป็นโควิดหรือช่วงโควิดแรกๆอ่ะงัวยังบ่ทันแพงเที่ยนะพี่น้อง พอมีการติดโควิดกลับไปอยู่บ้านนะครับ ตกงานนะครับพี่น้อง ตกงานนะครับโรงงานปิดนะครับหลายหม่อง เฮ็ดให้ คนเนี่ยกลับไปอยู่บ้านหลายนะครับ กลับไปอยู่บ้านแล้ว ก็บ่มีหยังเฮ็ดนะพี่น้อง มีเงินก้อนไปหรือ มีเงินเก็บแด่เขาจ้างออกแด่นะพี่น้อง หรือพอมีเงินสะสมอยู่เล็กๆน้อยๆก็เลี้ยงงัวกันเบิดนะครับ ช่วงโควิดช่วงกลางๆนะงัวแพงนะพี่น้อง งัวตัวผู้น้อยช่วง 3-4 เดือนก็ 17,000 18,000 20,000 ญาติกันซื้อนะครับ ช่วงนั้นนะ ถือว่าแพงบักขนาดเลยนะครับ พอ มีคนซื้อหลายนะครับ ราคาก็จะขึ้น เพราะว่าฮ้องเท่าใดก็ได้ขายนะครับ ต่อมา คน เลี้ยงเนี่ยซื้อเบิดแล้วเต็มแล้วนะพี่น้อง อยู่ตลาดก็มีแต่ผู้ขายบ่มีผู้ซื้อนะครับ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เฮ็ดให้งัวถูกลงนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะพี่น้อง ก็ยังว่าล่ะนะครับ พวกงัวเนื้องัวขุนก็ไปบ่ได้นะครับ ตลาดต่างประเทศยังบ่ทันเปิดทันหยังนะครับ ก็เลย ราคาก็เลยลงแด่นะครับก็แนะนำเลยนะครับ ผู้ใดซื้อ ช่วงนี้นะครับพี่น้อง ก็จะได้ราคาที่ถูกนะครับเลี้ยงมีกำไร นะครับ ถือว่าน่าเลี้ยงนะครับผมช่วงนี้นะครับ แนะนำเลยนะพี่น้อง ศึกษาเตรียมการดีๆ แล้วก็ ไปเบิ่งงัวนะครับ ตลาดนะพี่น้อง ไปเบิ่งงัวตลาดนัดเลยนะครับ ได้ เฮาที่มีสิทธิ์เลือกนะครับ พี่น้อง แล้วก็มีโอกาสการต่อรองนะครับ ดีนะครับ เพราะว่ามันบ่มีผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อน้อยนะครับพี่น้อง เฮาก็ อันนี้ได้นะครับ เฮาก็ต่อรองได้นะครับ ต่อรองเลือกเอาได้นะพี่น้องใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าวนะครับ คู่แข่งแย่งซื้อก็บ่มีนะครับ มีแต่ผู้อยากขายให้นะครับ อ้ายแล้วมาพอดีนะพี่น้อง ก็น่าสนใจน่าติดตามนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ หญ้าแพงโกล่านี่แม่แล้วว่าแม่ไปซื้อมานะพี่น้อง เขาขายเป็นงานนะครับ งานละ800นะครับ อยู่แถว คลอง6คลอง7นี่แหละนะครับพี่น้อง งานละ800นะพี่น้องตัดเอาเองนะครับ ก็ถือว่าถามว่าดีบ่นะครับก็ดีนะครับสำหรับ คนที่ อยู่ในเมืองจั่งซี้นะพี่น้องหญ้ามันก็หลายนะครับแต่ว่า คันฝนตกมันก็สิเอายากนะครับตัดหญ้าขนนำหนองนำข้างทางนะครับแล้วก็ เรื่องยาฆ่าหญ้าเรื่องหยังนะครับพี่น้อง ไปซื้อจั่งซี้ก็ หญ้าแพงโกลาได้หลายนะพี่น้องงานหนึ่งก็ได้หลายนะครับ งานหนึ่งนี่บ่เบิดปีนะพี่น้องตัดเที่ยเดียวเด้นะครับ กินดีนะพี่น้องโปรตีนสูงนะครับ สะออนนะพี่น้องลูกนี่โอ้ให้ลูกงามนะครับแม่นี่ ลายนะครับแต่ว่าลายแต่ว่าเนื้อหนังลำโตกระดูกแข้งขาดีนะครับ ตีแต่บ่งลายนี่แหละนะครับพี่น้อง แม่เขาก็น่าจะท้องแล้วล่ะนะครับพี่น้อง ทับไป2เทื่อแล้วบ่ติดนะครับพี่น้องมันเว้นไปแล้วมาขึ้นอีกนะครับหรือมันมีอาการอยู่แต่ว่า มันบ่ชัดเจนก็เลยว่ามัน บ่แน่นอนนะครับพี่น้องพอมาขึ้นแบบชัดเจนก็ทับไปอีกนะครับ การซื้องัวก็ ควรระวังนะครับคันแม่คันลูกได้ประมาณนี้นะครับลูกตัวใหญ่นะครับก็ประมาณ7เดือนบ่ขาดแล้วล่ะนะพี่น้อง6-7เดือนนะครับ แม่ก็ต้องท้องนะครับ ท้องก็บ่แม่นว่าท้องแต่ปากนะให้ตรวจดูให้ชัดเจนนะครับว่าท้องอีหลีนะครับ คันท้องอีหลี ก็เอาได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าคันซื้อ ข้อควรระวังในการลูก6-7เดือนแล้วซื้อแม่ จั่งซี้นะครับ มันอาจจะมีปัญหาเรื่องการผสมติดยากเป็นสัตว์ช้านะพี่น้อง มดลูกมีปัญหาแล้วเขาเอามาขายนะครับ คันบ่ท้องนะครับคันซื้อก็ต้องท้องนะครับคันบ่ท้องถือว่าเสี่ยงนะครับพี่น้อง แต่ว่าคันลูกอายุได้ บ่เกิน2เดือนนะครับพี่น้องแม่บ่ทันท้องก็ถือว่า ความเสี่ยงก็บ่หลายนะเพราะว่า มันบ่ทันได้ขึ้นหรืออาจจะขึ้นรอบนึงบ่ทันได้ทับจั่งซี้นะครับถือว่าปกตินะครับพี่น้อง แต่ว่าคันบ่มีลูกนะครับแล้วคันเป็นแม่เดี่ยวๆแล้วหัวนม ใหญ่ๆนะพี่น้องมีรอยการดูดการให้ลูกมาแล้วนะครับพี่น้องถือว่าอันตรายนะครับ แม่ตัวนั้นอาจจะมดลูกเสียผสมติดยากหรือแท้งมานะครับ เขาเอามาขายนะพี่น้องคันซื้อแม่เดี่ยว นะครับแล้วบ่เห็นลูกจั่งซี้นี่ ถือว่าอันตรายนะครับอันตรายกว่าซื้อแม่ลูกใหญ่แล้วแม่บ่ท้องอีกนะครับพี่น้อง นั่นก็คือข้อควรระวังในการซื้องัวนะครับ คันซื้องัวสาวน้อยหย่านมจั่งซี้ดีบ่นะพี่น้องดีนะครับ หนึ่งบ่เคย มีลูกมานะครับเรื่องระบบสืบพันธุ์ระบบมดลูกบ่ต้องห่วงนะพี่น้องดีนะครับ ดีแน่นอนนะครับพี่น้อง แล้วก็อยู่กับเราได้โดนนะครับ แต่ข้อเสี่ยงนะครับ ก็จะต้องไปลุ้นเอาว่าเขาให้ลูกดีบ่เลี้ยงลูกดีบ่นะพี่น้องคลอดลูกแล้วเลียเอาลูกบ่นะครับ บางโตงัวสาวนะพี่น้องคลอดมาแล้ว บ่ฮักลูกบ่เบิ่งเอาลูกก็มีนะครับ ด้วยความว่าเป็นมือใหม่นะครับ อาจจะเลี้ยงลูกบ่ดีนะครับพี่น้อง แต่บางตัวก็เลี้ยงดีเลยตามพันธุกรรมนะครับ ก็ขอควรระวังนะครับพี่น้อง ในการซื้องัว โอ้กินดีนะพี่น้องหญ้าแพงโกลา งามนะครับนี่งามดี ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะพี่น้องขวดละ240บาทนะครับ พร้อมโอนนะครับ เงินโอนพร้อมเก็บพร้อมส่ง <laughs> พร้อมส่งนะพี่น้องขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8ตัวฮอด10ตัวนะครับอายุที่เหมาะสมก็5มื้อบ่เกิน45มื้อนะครับ ขวดละ240บาทนะพี่น้อง แกะแล้วใส่บ่เบิดเก็บได้ประมาณปีหนึ่งฮอด2ปีนะครับปิดฝาดีๆแล้วก็วางไว้นำบ้านล่ะนะครับพี่น้องในบ้านบ่ต้องไปใส่ตู้เย็นตู้หยังนะครับ อายุที่เหมาะสมในการเฮ็ดก็5มื้อบ่เกิน45มื้อนะครับคันเกิน45มื้อไปแล้วเขามันสิเริ่มแข็งนะพี่น้องเฮ็ดสิเริ่มบ่ได้ผลนะครับ คันฝีมือดีๆก็เฮ็ดได้อยู่นะครับ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับคาร์บอมอกพออ่อนนะครับขวดละ30มิลลิลิตรขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300กิโลนะครับ ขวดละ100บาทนะพี่น้องค่าส่ง50บาทเก็บปลายทางเพิ่ม50บาทนะครับข้อดีก็คือเทจากตะหนอกจนฮอดโคนหางเลยนะครับยาที่ซึมเข้าผิวหนังเลยนะครับ ใส่ได้เทิงพยาธิภายนอกภายในเห็บเหากากเกลื่อนเหลือบไล่นะครับบ่ต้องไปฉีดยานะพี่น้อง ขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก300กิโลนะครับ นั่นคือข้อดีนะพี่น้อง ยาไล่แมลงแม็กเวลนะครับขวดละ200บาทขวดละ100ซีซีนะครับ เงินโอนพร้อมส่ง200นะครับเก็บปลายทาง250บาทนะครับพี่น้อง ฉีดพ่นตามคอกงัวนะครับพวกแมลงพวกยุงนะครับแล้วก็ไข่แมลงเนี่ยกำจัดได้นี่คือข้อดีนะพี่น้องกำจัดไข่แมลงได้นำนะครับฉีดพ่นตามตัวงัวได้นะพี่น้องบางๆนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับควายก็มีนะพี่น้องนี่ บ่าวม็อบให้เบิ่งควายนะครับ ก็เป็นควายน้อยนะพี่น้องสูงประมาณ120กว่านะพี่น้อง120ปลายๆนะครับ น่าจะบ่ฮอด130นะครับ แม่แล้วก็ซื้อมาเลี้ยงนะพี่น้อง กินดีนะครับว่าเรื่องควายนี่กินหญ้าดีกว่างัวนะครับบ่เลือกนะครับพี่น้อง งัวยังเลือกหญ้านะครับแต่ควายนี่ กินดีนะครับพี่น้องบ่มีเลือกหญ้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ